ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ
น้องนุ่งได้
FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้ก็เดินทางมาหาคุณแม่ตาวเช่นเคยครับมาบ้านผัวงูนะครับเนาะแต่ว่าผัวงูก็ยังติดธุระอยู่ครับคุยกับ FC บ่ขาดนะครับเด้อโทรศัพท์นี่บ่ขาดสายเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิรับอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเพิ่นโทรมาดูดวงครับ FC ครับ ผู้ใดที่ต้องการดูดวงนะครับเนาะก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับเด้อเบอร์โทรก็ตามที่พ่อไสวลงให้นะครับ FC ครับ บาดนี้เฮาสิเข้าไปหาแม่ตาวไปถามแนวทางของแม่ตาว คือแรกๆต่องวดนะครับเนาะพ่อไสวก็มาเฮ็ดคลิปไปคลิปหนึงของแม่ตาวหันก็สิมี6 60 50 80นะครับเด้อ FC ครับ บาดนี้เฮาก็สิมาติดตามไปว่า แม่ตาวเพิ่นสิฝันต่อบ่หรือว่าสิฝันแบบใดหรือสิมีความฝันอันใดที่แตกต่างบ่ครับตัวเลขที่ยังอยู่ตัวเดิมบ่ครับไปตามพ่อไสวพารวยเข้าไปครับ เอ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยนะครับเด้อ ขอสำคัญกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะไปตามไปครับไปหาแม่ตาวกันครับ ครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้
มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้าย
มาต่องวด โค้งสุดท้าย
ก็สิมาย้ำตัวเลขของแม่ตาว
จ้า
ว่าสิยังตัวเดิมบ่หรือว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ FC คือเมื่อคืนนี่ฝันแล้วบ่แม่
ฝันมื้อคืนก่อนนี่
โอ้ฝันต่ออีกแล้ว
เออ ฝัน
ก่อนๆนี่นะฮะ
แต่ตามปกติฝันแล้วมันก็บ่นี่ดอก
เออ
ก็หมายถึงว่าเลขสิมีแปดอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ครับผม
จ้ะ
เอาอันคือว่า คุณแม่เห็นงูขึ้นมา
เห็นมาอยู
โอ่้
จ้ะ
เป็นจั่งใดอั่นโตใหญ่ปานใดแม่
ความยาวก็ เมตร 70
โอ้ยมาเสียดายแท้ FC ครับบาดนี้ พ่อไสว
จ้ะ
บ่ได้เอาเบอร์โทรไว้ให้
<laughs> บ่เลยจำบ่ได้จ้ะ
คันเอาเบอร์โทรไว้ให้ก็สิจำบ่ได้คือว่าน่ะไป
จ้ะ
สิได้มาหาเลย ในคืนนั้นเลยเนาะ
ใน จ้ะ
ยามคืนยามเว็นก็แม่
ตะเว็น บ่าย 2บ่าย 3
บ่าย 2บ่าย 3ว่าซั่นครับ FC ครับ เออ
แต่ฝันเห็นนั่นปลา
อือ
ปลานี่เป็นศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้เด้อมันอยู่ในน้ำว่าซั่น
โอ้ปลาอยู่ในน้ำ
จ้ะมันปลาดุกนี่มันแปดอยู่แล้วล่ะว่าซั่นล่ะ
โอ้เป็นปลาดุกบ่แม่
เป็นมีแต่ปลาดุกล้วนๆเด้ มีแต่ปลาดุกล้วนๆตัวใหญ่เหลืองอุยหุยพุ่น
อืม โอ้โตๆ
แล้วก็เลยว่าห่วยว่าซั่นดอกมันมีเงี่ยงมันสิบ่เป็นสอง มันสิบ่เป็นสองไอ้80บ่พะนะซั่นว่า <laughs> จักสิแม่นบ่แม่นเด้แต่ว่ามันเคยเป็นจั่งซั้นเนาะ ก็เลยเว้าไปตามความฝันซื่อๆดอก
ต้นงวดแม่ เอาเดี๋ยวมาทำไอ้ นั่นกันอยู่เนาะทำข่าวกันอยู่
จ้ะ
ต้นงวดแม่ให้ตัวไหนมาหรอครับ
ส่วนมากก็ให้แต่ก่อนมาน่ะ
ครับครับ ต้นงวดไหม
อันต่องวดก็ ว่าอย่าลืม36เด้อเบิ่งอยู่ท้ายรถ
โอ้
บ่ครับอัน
เออ
ต้นงวดงวด บาง ต้นงวดนี่ไหมงวดนี่ไหม
โอ้อันว่างอัน งวดต่องวดว่างแม่ให้อันบ่
จ้ะ
โอ้
ลืมเด้
ลืมแล้วจักแม่นตัวใดยังว่าจำบ่ได้อยู่
แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ว่าได้อยู่เนาะ
เออ
ครับ ครับ นี่นะครับ
อัน งูตัวขึ้นมาหั่นตัวใหญ่ว่าติแม่
ผม
ตัวใหญ่อยู่
เออประมาณบ่าย
793ครับ
2บ่าย3ว่าติที่เห็นขึ้นมา
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยจะมันอยากพ้อเด้คันมาคันซ้ำนั้นคันโทรไปบอกก็สิดิ่งมาโลดล่ะครับ FC ครับ
บ่มีหมายเลขโทรกันนั่นแหล้วก็เลี่ยงของเลี่ยง
เออ บาดนี้สิ เขียนไว้ให้คันเห็นขึ้นมาบาดนี้อย่าเอาไปไสอย่าเอาไปปล่อยไส ให้เอาไว้ก่อนครับ
อา
FC ครับ
อา
เพิ่นเห็นขึ้นมาแต่ว่ารูปงูก็มีดอกนะครับเด้อเดี๋ยวสิลงไว้ให้อยู่เพิ่นเห็นตัวนี้เนาะครับเพิ่นถ่ายไว้ให้อยู่
ถ่ายให้เบิ่งอยู่
เออๆถ่ายไว้ให้แล้วเพิ่นก็ปล่อยไปเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้อยู่ใกล้ว่าซั่นเพิ่นย้านว่าซั่นว่า
ย้านแหล้
เออ
วเฮ็ดจั่งใดสิบ่ย้านคนละชาติเนาะ
เนาะ ครับ คำว่างูล่ะย้านเบิดเนาะ <laughs> เออ
<laughs> ย้าน อา
ตั้งแต่มื้อนั้นมาเห็นงูขึ้นมาบัดแม่ฝันหยังบ่ครับ
นี่ล่ะฝันเห็นปลานี่
โอ้
อา
บ่ต้องงูเอามาเอางูไปปล่อยแล้วก็เลยฝันเห็นปลาเลย
จ้ะ
โอ้ครับผม FC ครับ
อา
ฝันเห็นปลาฝันจั่งใดก่อนแม่ลืมอันอ้อให้ฟังใหม่แหน่
ฝันเห็นรถ เป็นคือคนสาปลาเนี่ยรถไปเก็บนำเขาเจ้าเขาเจ้าโลดบ่ได้ปลามีแต่แม่ได้ผู้เดียว
เออ เออ ครับผม
ก็มีแต่ปลาดุกพากันไปหยังน้อ
เออ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวว่าซั้น แม่นหยังน้อสิไป
เออ อืม
คล้ายๆกับหลานเจ้าของล่ะไปนำกัน้
โอ ไปนำกันติ
จ้ะ
อืม
ไอ้แม่มาเอาทางนี้แหน่ว่าซั้นทางนี้มันก็เต็มถุงแล้วว่าซั้นปลามีแต่
เออ โอ้ ได้ปลาหลาย
ได้ปลาหลายมีแต่ปลาดุก
ปลาติ
มีแต่ปลาดุกบ่แม่
มีแต่ปลาดุก
แม่ฝันเห็นปลาติ
ฝันเห็นปลา ฝันเห็นปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกนี่
ปลาดุกปลาวิจิตร
ปลาบ่มีเกล็ดก็เป็นแปดติ
แม่น
จ้ะ
ปลาบ่มีเกล็ดก็ต้องแปดนะ
แต่ว่าเลขมันสิบ่ไปหน้ามาหลังดอกนี่ว่าซั้น
อ้าว
ปลาไม่มีเกล็ด
ปลาไม่มีเกล็ดคือเป็นแปดเนาะ
มีแต่แปดอย่างเดียว
จ้ะ
ถ้าแปดอย่างเดียวคันปลาค่อ
คันสิไปไล่เงี่ยงมันนำก็สิ
โอ๊ย
บ่280ไปจั่งซั้นบ่
โอ้
คันความคิดเดะนี่
ไล่เอียงมันนำติแม่ เออ
สิบ่เป็น280บ่ว่าซั้นคิดอยู่เดะ
เออ
งวดต้นงวดเพิ่นมาเพิ่นให้มา80 60
โอ้เออๆๆต่องวดน่ะ
แม่นครับ
เออก็นั่นล่ะก็แม่นน่ะ
อืม เออบัดนี้ก็เลยมาฝันเห็นปลาอีก
จ้ะ
ก็เลยว่ามันเลขตรงตัวฝันไว้แล้วต้องเข้าแม่นบ่
จ้ะฉันก็คิดว่ามันสิเข้าอยู่
อืม อืม
แต่ว่าก็อย่ามั่นใจหลาย
เออแม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก
จ้ะ
อืม
ถามเรื่องฝันก็ฝันอยู่
อืม
นั่นล่ะก็คิดอยากว่าเป็นจั่งซั้น
เออ แต่ว่าบัดนี้คันสองตัวนี่แม่แต่ว่าปลาหลายอยู่นี่เนาะ
จ้ะสิบ่20 80 22 82 20ไปจั่งซั้นบ่
เออ โอ
คันเลข้สองตัวเดะนี่หมายถึง
ครับผมอืม
คันจับหกประตูเดะนี่
เออ หมุนไปหมุนมาเอาเนาะ เอาจั่งซี้ให้
จ้ะ
FC หมุนเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะแล้วแต่เจ้าเด้อว่านั่น
อือเออ เออ เอา
เที่ย
สิหมุนให้ FC นำอยู่ดอก
จ้ะ
แต่ว่าสิถูกใจ FC บ่ก็แล้วแต่ FC ให้
ก็แล้ว
FC ไปหมุนเอาทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ใจเพิ่น
อืมแล้วแต่ใจเพิ่น
จ้ะ
เออ เพราะว่า
แนวก็เราก็บ่ได้สนับสนุนเนาะ
แม่นครับผม
ตัวเลขแม่ตาวพี่น้องชื่อทุกท่านครับ
อืม
20
20
กลับหกประตู
อืม
ตัวเลขแม่ตาว
แต่ถ้ามื้อคืนว่าสิฝันอีกก็บ่ฝันเดะล่ะแต่ว่ามันโดนโดนมันก็ค่อยฝันเที่ยหนึ่ง
2080 อืม อืม อา
คันเลขออกแล้วก็ได้คืนรึสองคืนก็สิฝันต่องวด
อืม ครับผม อืม
มันเคยฉันเคยเป็นนะ งวดอันออก93โอ๊ยฝันเต็มตาคักคักเลย
โอ้ ยเนาะ
ฉันไปซื้อนำเขา
อืม เออ
ไอ้ กะว่าสิเอาเงิน10,000หั้นนะ
เออๆ
เขาโลดโกงเราซะ
โอ
เลยบ่ซื้อ้ เอ้ยได้แล้วบัด
อืม โอ้เอามา
คือว่าโดน
ให้ก่อน เออ ย้านลงแดง
<laughs> แล้ว
อันหลังมื้อนั้นเด้แม่ มื้อเราเลี้ยงงูนั่นเด้
ก็นั่นล่ะหลังเลี้ยงงูนั่นล่ะ
หลังเลี้ยงงูบ่ว่าเนียนกับข้าวที่แม่ไปเอาหั่นยังบ่ ไปเก็บยามเช้า
บ่ยังจักอัน
บ่ยังจักอัน
จ้ะบ่ยังจักอันข้าวก็บ่ยัง
ข้าวก็บ่ยัง
หวานก็บ่ยัง
หวานก็บ่ยัง เอ้า ปกติหมามันบ่กินหวานนี่เนาะ
หมาเท่าได้กินหวานอยู่นี่
เออ
เออบ่กิน
มามื้อเออ
หมาไม่กินหวานหรอก
เออ
บ่กิน
ข้าวกับอันใส่น้ำตาลก็บ่กินบ่ข้าว
บ่ครับ
อืม
บ่กิน
แต่ว่าอันนี้ข้าวก็บ่ยัง
บ่ยังจักอัน
อะ จอกยังบ่คือเก่าบ่
จอกวางคือเก่าบ่พลิกไปไส
ยก โอ้ แปลกครับ FC ครับบัดนี้
ตัวเลขแม่ตาวพี่น้อง
อืม
ตัวเลขแม่ตาวงวดวันที่17มกราคมนี่ครับพี่น้องเพิ่นย้ำมาตัวนี้ครับ80 82 280พี่น้องยุบนี่แหละครับ
จอกก็ยังคือเก่าแต่ว่าข้าวก็บ่ยังครับ FC ครับ
จ้ะ บ่ยัง
โอ้ยเฮ็ดได้น้อยสิมีอั่น FC ครับอยากมีแบตหลายๆเลยครับเด้สิตั้งกล้องไว้ให้ จัก4ชั่วโมง5ชั่วโมง
มันก็สิ
แบตบ่มีเอาถ่านเอาก็ได้ตัวพ่อใหญ่ไหว
ทานบ่ได้ ทานบ่ได้
ถ่านบ่ได้บ่
ต้องเอาแบต power bank อย่างดี
บ่
อย่างดีอันละห่วยอันบ่อันละ 2,000 1,800 1,800บ่เนาะอย่าง
1,800ครับ
1,800เนาะอย่างดี ตั้งกล้องไว้จัก
ผมซื้อกับ1,800
เครื่องคืนพันโอ้ยซื้อมาอันนึงหั่น750บาทบ่พอ3ชั่วโมงหมด
จ้ะ
โอ้ยจะมันเสียดายหลาย
โอ้ยถ่านเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดบ่เต็มคือสมัยเก่า
มันเฮ็ดบ่เต็มมันเฮ็ดบ่ดี
ลองเบิ่งอั่นซื้ออั่นกาแพมาใส่บ่ได้พออาทิตย์
นั่นแหล้ว
ใส่วิทยุน่ะ
บัดนี้เฮามาใส่แบตนี่ไลฟ์สดถิ่มไว้จัก3-4ชั่วโมงนี่ สิมานั่งเอาคักๆจักเที่ยจักคืนนี้ดอกเว้ย สิพา FC มาเบิ่งเอาคักอยู่ดอก คือสิเห็นคัก
เล ขนี่เข้าตาอยู่เลยพี่น้องเข้าตา82อยู่
แม่นเอ้าคือคำเดียวกันวะ
เขาฟ้องเข้าตาด้องหรอตัวนี้
อา
บัดนี้อันเดียวกันเลยบัดนี้คิดอันเดียวกันเลยของ แม่ตาวนะครับเด้อ FC นี่ของแม่ตาวเพิ่น
นี่แหละครับของตัวเลขของเพิ่น
งวดก่อนนี่เพิ่นก็ให้มา80กับ60บ่แม่
จ้า
80กับ60เนาะครับเนาะ
อืม
บัดนี้
คันลงก็ลง50นำว่าซั่นดอก
ลง50นำว่าซั่นว่าครับขึ้นขึ้นลงลงไว้เด้อ FC ครับ
แต่หมู่เจ้ามานี่4-5งวดนี่เนาะ
ครับ
เข้าแทบทุกงวดเลยเนาะ
เข้าทุกงวดครับแม่เข้าทุก
อาเข้าแทบทุกงวด
เข้า
เขาครับคนแห้งมากแม่
อา
เข้าทุกงวดเลย
พอพอดีไหมอ้าวพอดีเอาจะได้กับบ่เขา
งวดก่อนนี่ก็68คักๆกับ
<chuckles>
FC
ค่ะ
เข้าคักๆเลยของแม่ตาวเนาะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นว่า8ก็สิยังอีกอยู่แต่ว่าเพิ่นมาว่า280เพราะว่าป่า เพิ่นนับเงียงใส่พร้อมเด้อครับเด้อ FC ครับกับแปลกคือกันผู้ใดเห็นปลาดุกนี่บ่นับเงียงใส่จักเที่ยเด้อครับว่าตีแต่8อย่างเดียวเนาะครับเนาะ อันที่ศูนย์นี่มันศูนย์ติแม่คือยังไงครับว่าตีเป็นศูนย์
โอ้ ตีเป็นศูนย์มันอยู่ในน้ำเด้
น้ำมัน
น้ำก็หนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ได้นะ
โอ้มันสิบ่เป็นหนึ่งบ่แม่
ก็จักแล้วก็แม่ก็บ่รู้เนาะ
ติ โอ้
เป็น
เอาวันที่ เขียนให้281ให้นำ FC ครับโอ้ทีคือบ่ว่างเนาะเดี๋ยวสิเขียนให้281นำนะครับเด้อครับ FC
เพราะว่าน้ำมันเป็นหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้เพราะว่างมเอาอยู่ในน้ำเด้
ครับครับ เออโอ้ เพราะว่าย่านมันน่ะเป็นน้ำมันสิเป็นหนึ่งอะนะ
จ้ะ
ย่านเป็นจังซั่น
โอ้ยงวดอันปีกายเนาะข้อยฝันคักฝันแหน่ข้อยไปย่อสะดุ้งได้ตั้งแต่ปลาขาว
ครับ
มันเลขออกตองมาโอ้ยเสียดายว่าซั่น <chuckles> สะดุ้งซื้อ4ซื้อ47ไล่47ซื้อเลขสองตัว
โอ้ย
ปลาขาวมันเป็นเจ็ดว่าซั่น
ปลาคาร์ฟ
สะดุ้งไล่สี่ เจ้าของก็น้ำสี่โอ้ยออกคักๆว่ะ
โอ้เนาะ
งวด39แหล้ว93แล้วเครียดหลายเขาโกง
อืม ครับก็นี่คือเป็นตัวเลขของแม่ตาวสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ก็ว่าโค้งสุดท้ายครับมื้อนี้ของคุณแม่เพิ่นให้มานะครับเนาะ ครับ
จ้า
เป็นโค้งสุดท้ายของคุณแม่เพิ่นย้ำมานักหนาว่าอย่าลืมเด้อ20ว่าซั่นครับ แต่ความฝันของคุณแม่แล้วตีมาแล้ว ปลาดุกอยู่ในน้ำงมเอาเนาะครับเนาะส่วนน้ำหันเพิ่นว่าตีเป็น0ก็ได้เป็น1ก็ได้พ่อไสวก็เลยลงให้เป็น281 280นะครับเนาะกะสะ2ตัวก็ลงให้80 81 82พร้อมกับ20นะครับว่า20นี่แม่ตาเพิ่นว่าเพิ่นก็มักส่งมักอยู่
อ่า
แต่ว่าตัวของมัดเพิ่นมักแท้ๆคือ82กับ020ครับ เพราะว่ามันอยู่ใน สามอันนี้นะครับว่าสามตัวนี้ นะพ่อไสวเพิ่มให้1สิดอกครับ
มืองมเอานี่มือหาอยู่เด้
มือหาอยู่ติแม่
จ้ะ มือหา
บัดนี้คือบ่มีหาแล้วแม่
ก็บอกไปแล้วเด้50แล้วนี่ 50 60 น่ะ
ติโอ้ 50 ดิโอ้แสดงแล้วว่าเริ่มใส่50ให้ซะโอ้เนาะครับเนาะ
ก็บอกแต่งวดก่อนแล้วเด้
โอ้เลข50นี่คือคุณแม่บอกตั้งแต่ก่อนแล้วครับเนาะ
50 60
FC ครับ มื้อกี้นี่ก็ลืมลงไปครับ FC ครับ50เนาะครับเนาะก็เลยลงไปให้นะครับเด้อเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่บอกต่องวดครับ มี50 60 80ของแม่ตาวนะครับเนาะบัดนี้แม่ตาวเพิ่นก็เลยมาฝันย้ำอีกทีนึงครับ FC คือมื้อวานนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เมื่อคืนนี่แม่เพิ่นก็เลยมาฝันเพิ่นก็เลยว่าญาติมันมาตัวนี้ละหลายว่าซั่น80นี่แหละว่าซั่นว่าแต่ว่าซุ่ม50 60นั่นเป็นคลิปแรกนะครับเด้อ50 6คลิปต่องวดเนาะครับเนาะ
จิบตั้งแต่ต่องวดพู้น จ้า
มื้อนี้คือบ่ลงให้นำแนวซั่นคลิปต่องวดก็มีอยู่นะครับ FC ส่วนงวด โค้งสุดท้ายนี่ก็เลยลงให้เป็นตัวนี้เนาะครับเนาะ FC ครับงามเลยครับ50ก็งามอยู่ครับ FC ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อแม่ตาวฝันแม่นมาตลอดครับ FC ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีค่ะ